สวัสดีพี่น้องช่องอาแมะสเราะกราวทุกทุกท่านนะคะ Hello everyone welcome to my channel อาแมะสเราะกราว วันนี้จะพามารีวิวขนมร้านขนมเปิดใหม่เขาเปิดได้สี่เดือนแล้วไม่รู้เรื่องกับเขาเลยเนี่ยร้านขนมกะหรี่ปั๊บนะคะกะหรี่ปั๊บจากโคราชนะคะ ร้านก็ตกแต่งได้สวยงามสะอาดสะอ้านโล่งโปร่งดีนะคะน่าสนใจน่าสนใจอ่ะ ก็มาดูกันนะคะแม่จะนำเสนอวันนี้เป็นร้านขนมบ้านคุณย่านะคะขนมกะหรี่ปั๊บ สูตรโคราชมาขายอยู่ที่สุรินทร์นะคะ มีวันหยุดไหมคะนี่
เออมีวันอาทิตย์
ปิดทุกวันอาทิตย์นะคะชิ้นละสิบสามบาทตะกี้พอดีเสียงรถอยู่เดี๋ยวต้องไปพากเอาละตะกี้ นะคะนี่ อันนี้สูตรของตัวเองเลยใช่ไหมคะ
เออเป็นกะหรี่พับสูตรโคราชค่ะ
อ๋อ ของเรา
ของโคราชค่ะ
เออเราซื้อแฟรนไชส์เขาป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่เราคนสุรินทร์เนาะ
คนโคราช
เอาตัวเองคนโคราชเหรอ แปลกใจนะญาติเราคนสุรินทร์ก็ไปอยู่โคราชคนโคราชก็มาอยู่สุรินทร์เอาเมาส์มอยกันไป
พี่น้องกัน
นี่ เออญาตินั้นก็ไปอยู่โคราชจนซื้อบ้านอยู่ช่องอยู่นู่นน่ะอ่าเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูละ โอ้ยพลาดได้ไงเขาเปิดได้สี่เดือนแล้วแม่ไม่เห็นเนี่ย หลุดสายตาเราไปได้ยังไงคะพี่น้องแล้วมีรับแกร็บรับแพนด้าอะไรด้วยไหมคะนี่
อ๋อเพิ่งเพิ่งสมัครเองค่ะ
อ๋อเพิ่งสมัครเนาะน่าจะถ้าถ้าเข้ารายการนี่ค่ะร้านจัด ก็มีนั่งทานได้ด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไงเรามีแต่ขนมเนาะ มีแต่ขนมนะคะก็มาสั่งได้เดี๋ยวแม่จะ ซื้อกลับบ้านไปชิมเดี๋ยวไปรีวิวที่ร้านที่บ้าน มีเจ็ดไส้นะคะพี่น้องจ๋าอยู่เยื้องๆร้านอาหาร มังสวิรัติอะที่แม่เคย เคยมารีวิวโอ้เสียงรถดังมากเลย โอ้ไม่ไหวไม่ไหวจะต้องไปอัดเสียงใหม่ นะคะร้านก็ตกแต่งสวยสะอาดสะอ้าน เสียงตอบรับเป็นไงบ้างคะ ดีมากเลยใช่ไหมโอ้นี่ไงแม่จะซื้อไป เดี๋ยวจะไปกินยั่วๆที่บ้านให้ดูนะคะเท่าไหร่จ้าเนี่ย
หกชิ้นเจ็ดสิบแปดค่ะ
สองชิ้นนี้นะคะ ของแท้เลยปั๊บโคราชนะคะมาขายที่สุรินทร์เขามีเจ็ดเจ็ดชิ้นเจ็ดแบบเจ็ดอย่างนะคะคือไม่เอาแค่ ไส้สับปะรดอย่างเดียว เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะจ๊ะ <laughs> หามุมตั้งกล้องว่าจะได้นะคะพี่น้องจ๋า อ่ะ มาลองดูสิคะกะหรี่ปั๊บโคราชสาขาสุรินทร์นะคะคนโคราชมาขายที่สุรินทร์ มีอะไรนะมีถั่วมีไก่มีเห็ดหอมมีเผือก มีหมูสับอันนี้เห็ดหอมแน่ๆเลย ชิ้นละสิบสามบาทนะคะ อือหือ อือหือ ดีงามอ่ะ ไม่หวานมากแล้วก็ อืมกินกับกาแฟกับชาร้อนๆ ชอบเลยอ่ะ แป้งบางกรอบมากเลยค่ะ อืม อือหือ ต้องไปตำกันเองนะคะพี่น้องค่ะ ขนมบ้านคุณย่ากะหรี่ปั๊บ แล้วก็มีขนมอีกหลายๆอย่างอยู่ แม่จะรู้ไหมเนาะอันไหนเป็นอันไหนเนาะมินนี่ มินนี่เอาอีกแล้ว มินนี่กวนอีกแล้ว อันนี้ไส้อะไรเนี่ย อืม อืม ทำไส้ดีมากเลยมินนี่จ๋า มินนี่กวนค่ะ ไม่หวานมากแล้วก็ ไส้เยอะมากแล้วก็แป้งกรอบมากเลยนะคะ delicious อืมแซ่บอีหลี จะไงจะไง สมราคาเลยค่ะ กินไม่ได้ลูก นั่งมองกันตาแป๋วเลย ทั้งหมาทั้งแมว นะคะ นั่งมองทั้งพี่ทั้งน้อง ตาแป๋วเลยตะกี้ ถ่ายไม่ทัน ดีงามมาก อร่อยจังเลยฮะ โอ้ย โดยเฉพาะไส้เห็ดแป้งบางมาก อืม เป็นคนที่กินขนมหวานยาก <laughs> ถ้าหวานเกินไปก็ไม่กิน กินได้นิดๆหน่อยๆค่ะ อืม ดีงาม ดีงาม อืม อร่อย ทำไส้ดีเลยอ่ะ มีผู้กินไม่ได้ค่ะลูก เนี่ยเจอ ไส้อะไรนะ มันม่วงไม่มีเนาะ <laughs> อืม พลาดไม่ได้นะคะ ขนมกะหรี่ปั๊บ อืม ไส้เผือก คือแล้วออกกำลังกายเหมือนเดิม อืม เผือกเนื้อเนียนมาก อืม ง่ายง่ายเลยอ่ะ พอละ ก็ฝากร้านขนมบ้านคุณย่าด้วยนะคะกะหรี่ปั๊บโคราช สูตรโคราชนะคะ แล้วก็มาขายที่สุรินทร์อร่อยจริง อันนี้อร่อยจริงการันตีให้ ชิ้นละสิบสามบาทนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ หากชื่นชอบคลิปของแม่นะคะ แล้วก็ ไปตามที่รีวิวให้นะคะ อยู่ข้างๆเอ่อ ร้านที่แม่เคยรีวิวเอ อะไรนะ เอ่อร้านมังสวิรัตินะคะ นะคะ ก็ thank you for watching. Please like, share, subscribe. um see you next clip video. Bye bye. สวัสดีค่ะ